มาดูไซส์อันนี้ไม้จิ๋วน่ารักน่ารักอย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ม่วงเจริญค่ะอันนี้300กว่าบาท
300นี่ครับไซส์กำลัง นี่ไซส์มือเดียวยกนี่เลย
ถ้าเป็นพวกข้างหลังคุณโตโน่นั้นก็100กว่าบาทถึง200กว่าบาท
ไหนครับเนี่ยเหรอครับ
พวกแผ่นหน้าด่างพวกนั้นนะคะ
อ๋อเนี่ยนะ
ค่ะ190
อันนี้นี่ อันนี้ได้ทั้งถาดไหมครับเนี่ยหรือว่าไง
ไม่ค่ะ
อ๋อนี่แค่กระถางก็สวยแล้วแหละ
<laughs> ได้แค่กระถางอย่างเดียว
นี่นะสวยเดียวไปตั้งร้านกาแฟตั้งอะไรได้เลยนะครับนี่
ตั้งในออฟฟิศบนโต๊ะทำงานได้
ไม้ด่างไม้ตัวด่างนี้ไม่ต้องการแดดมากก็ได้นะ
ค่ะ ลำไรได้ในร่มยังได้เลยค่ะแต่ถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นเพลี้ย
สวยสวยสวยนี่ไซส์อันนี้หลักร้อยเหรอครับ
ค่ะหลักร้อย
หลักร้อย นี่ครับเยอะนะครับหลักร้อย เยอะเลยเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะเป็นไม้โครงสร้างซะส่วนใหญ่
ไม้โครงสร้าง
ค่ะ
โอ้โหต้นนี้คือมองมาคือเด่นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้โพทะเลค่ะปอทะเล
โพทะเลปอทะเล
ค่ะ
โพทะเลหรือปอทะเลนะครับ นี่บอนไซโพอะไรเยอะๆนี่อย่างพวกนี้ขายยังไงครับราคา
2,000 3,000แล้วแต่ไซส์ค่ะไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อราคาก็ไม่ แรงเนาะเป็นโครงสร้างโน่นครับต้นโพ
ลำบิด
โอ้มีมะขามเทศ นี่ครับนี่ก็เป็นโพ ไซส์ใหญ่ๆ <laughs> นี่ครับ
ใหญ่ๆอย่างนี้ 6,000 กว่า
6,000 กว่าบาท
ยังไม่สวยถ้าสวยจะเป็นหมื่น
อ๋อยังไม่สวยนี่กำลังทำนะครับเป็นโครงสร้าง
ค่ะ
โน่นมาดู อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโซนของ
ค่ะพวกนี้โคนใหญ่ค่ะ
หลินซาม
2,000 กว่า
กระถางเท่าไหร่ครับพวกนี้
2,000 กว่า
2,000 กว่าบาท
ค่ะ
กระถาง
2,500
ใหญ่นะ
ใหญ่ค่ะโคนใหญ่มาก
โอ้เป็นพุ่มสวยเลย
ไม้2 ปีกว่าแล้วค่ะ
นู่นนะครับเยอะนะครับตอนนี้เยอะ โน่นนะครับยาวเข้าไปโน่นไซส์พอดีนะครับคนเดียวยก
ค่ะ
อย่างนี้ก็
กำลังน่ารักอันนี้ 2,500
2,500 เอง
ค่ะ
นี่ครับ
ไม้จบละ
ไม้จบเลย
ใช่
โน่นก็มีอันนี้อะไรครับเอมเหรอ
เอมค่ะเอม
โอ้ไม้เยอะจริงๆนะหลายร้อยชนิดนะใครอยากรู้ว่าต้นอะไรทำบอนไซได้บ้างนี่มาสวนนี้คือจบเลย <laughs> มีเป็นร้อยชนิดนะผมว่าเนาะ
ค่ะ
นี่ครับฝั่งนี้ ก็จะโอ้โหกระเสียวต้นนี้
กระเสียวต้นนี้ที่ไม่ขายอะค่ะ
กระเสียวต้นนี้ไม่ได้ขาย
ค่ะ ลูกสาวห่วงมาก
กระเสียว
<laughs>
นี่โอ้โหกระเสียวต้นนี้ สวยนะสวยสวยกระถางสวย
สวยใหญ่ค่ะ
โคนใหญ่ๆนี่ครับมีหลายอย่างมากเลย
นี่ก็มั่งคั่ง
มั่งคั่งนี่ก็มั่งคั่ง
ใหญ่
อันนี้ รากเดียวเหรอครับหรือว่ากลุ่มกอ ต้นเดียวกันไหม
ต้นเดียวกันหมดค่ะ
ต้นเดียวกันเนาะรากเดียวนะครับ
ค่ะ ต้นเดียวกันหมดเลย
ค่อนข้างรากเดียวโอ้มะขาม ออกแนวสวนป่าแต่ว่าเป็นจากโคนเดียวกันมาครับ
ค่ะกลุ่มกอพวกนี้แต่กอใหญ่คนเดียวกันหมดเลยค่ะ
โอ้ กำลังทำนะครับ
อันนี้ถ้าเขาเต็มฟอร์มแล้วคงจะสวยมาก
น่าจะสวยเนาะ โอ้นี่ก็เป็นศูนย์รวมขายอุปกรณ์บอนไซด้วยเหรอครับนี่
ค่ะ มีพวกกระถางพวกกรรไกรพวกลวดอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้มาดูครับนี่กระถาง อันนี้กระถางนำเข้าหรือว่ายังไงครับนี่
ถ้าเป็นดินเผานำเข้าค่ะ
อ๋อนี่สวยมากเลยนะดูดิ เฮ้ยนี่ราคา อันนี้ราคา
100 กว่าบาท
อันนี้กระถางจีนเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นดินเผาอย่างดี
อันนี้ร้อยนี่ไง 159ถางดินเผาอย่างดีเลยนะ นี่ไซส์นี่ไงไซส์นี้ที่คน
นั่นก็เป็นดินเผา
นิยม นี่ครับราคา อันนี้ราคา550
ค่ะ
โอ้สวยนะกระถางเยอะมีหลายเกรดไหมครับหรือว่า
มีพวกข้างบนจะเป็นเกรด A ค่ะ
นี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นดินสีม่วง ดินเผาสีม่วงโปร่ง
อ๋อ โน่นมาดูข้างในนะครับ อ๋อเซรามิกนี้ขายยังไงครับนี่
3 ใบ 350
3 ใบอ๋อนี่ครับมีหลาย3ไซส์เหรอครับ
ค่ะ3ไซส์เซ็ต
350ก็ตกใบละ100กว่าบาทนะ
ถ้าแยกขายใบใหญ่อย่างเดียวก็250
อ๋อนี่ไงไซส์จิ๋วๆก็มี <laughs> น่ารัก
ค่ะน่ารัก
นี่ครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับอย่างพวกนี้ส่งไหมครับหรือว่า
ส่งค่ะกระถางส่งได้หมดยกเว้นข้างบนส่งไม่ไหวมันหนัก
ส่งเหมือนกัน อ๋อนี่มันหนัก นี่กระถางส่งหมดนะครับใครสนใจก็โทรมานะครับตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นี้นะครับก็จะเป็นกระถางบอนไซมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ
ค่ะด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นอะไรครับ อ๋ออุปกรณ์บอนไซ
ค่ะ
โอ
ลวดแบ่ง้ขาย
มีอะไรบ้างครับนี่ มีกรรไกรขาวแดง
ค่ะ
อย่างนี้ขายยังไงครับขาวแดง
170 บาทค่ะ
170 บาทนี่ครับ มีลวดนะ
พวกนั้นก็29 บาท
เท่าไหร่นะครับ
29
อ๋อนึกว่าลวด29 บาท นี่พวกนี้ มีแปรงขัดอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับบอนไซก็มีเกือบครบนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูได้นะครับมีปุ๋ยมี อุปกรณ์ ทำบอนไซนะครับข้างในก็จะเป็นเซรามิกสวยๆเซรามิกมือสองอ๋อของญี่ปุ่น
เซรามิกมือสองของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ตั้งใจลดราคาเพราะว่าจะเลิกขายจะขายแต่อุปกรณ์บอนไซ
อ๋อแต่ที่ก็ไปใส่บอนไซได้เหมือนกัน
ค่ะบางตัวก็ไปใส่ได้
บางตัวก็ไปใส่ได้นะอย่างนี้ใส่บอนไซ
กำลังน่ารักเลย
เนี่ยใส่บอนไซจิ๋วได้
อย่างเงี้ย25 30
อ๋อใบละ20 กว่าบาท
ค่ะ35 40 แล้วแต่ไซส์
อ๋ออย่างนี้ก็สวยนะ อ๋อมีหลายอย่างโอเค
ค่ะจานชามเยอะ
โอ้เยอะแต่พวกนี้ก็จะโละแล้ว
จะโละค่ะ
อ๋อ นี่ครับก็จะโละแล้วนะครับ โอเค
ว่าจะจับมาขายเป็นกิโล
โอ้ช่างกิโลขาย
<laughs> ชั่งกิโลขายให้มันหมดไป
โอเคครับก็สวนนี้นะครับก็อยู่ ที่คลอง 7นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับก็ ไม้สวยๆเยอะนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ติดถนนเลยมาง่ายนะครับเลยดูโฮมมานิดเดียวตรงข้ามวัดนาบุญเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกท่านรับชม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ